มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่ใช่เป็นฝีมือของการบริหาร ของท่านนายกรัฐมนตรี ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดนี้ โดยภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์ จันโอชา ซึ่ง ผมว่าประชาชน ให้ความเชื่อถือ ในฝีมือการดูแลอยู่แล้วตั้งแต่ครั้งที่ผมเรียนเมื่อกี้ แล้วก็สังคมโลกก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าประเทศไทยนั้น เดิมเป็นอันดับ2ที่ติดเชื้อต่อจากจีนนะฮะแต่ตอนนี้เป็นอันดับที่77แล้วครับท่านประธาน เพราะฝีมือของการกำกับดูแลแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันโอชา ได้กำกับดูแลจนกระทั่ง ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเพียง 3,045 ราย ที่สำคัญท่านประธาน ผมอยากจะฝากไปยังท่านประชาชนนะฮะ ว่า ผู้ติดเชื้อนั้นรักษาหายไปแล้ว 2,931 คน เกือบ 100% ฮะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหลืออีกแค่ 60 รายท่านที่ยังอยู่โรงพยาบาล เป็นเรื่องอัศจรรย์ อย่างยิ่ง เป็นฝีมือของการบริหารจัดการ ของผู้นำประเทศ ที่เป็นระดับนำของโลกเลยในสถานการณ์เช่นนี้
ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ ที่ได้มีการต่อสู้กับโรคร้ายอย่างมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมจริงๆ
วันนี้ต้องขอบคุณรัฐบาลขอบคุณท่านนายก ขอบคุณคณะรัฐมนตรีคณะทำงานที่ยับยั้ง ในการแพร่กระจายของเชื้อโรค ให้คนไทยรู้สึก มีหวังขึ้น โอกาสนี้นะครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็ท่านรัฐมนตรีทุกท่าน ที่รับฟังการอภิปรายของผมในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลและลูกชายผมก็ฝากขอบคุณและก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนายกด้วยครับขอบคุณมากครับ